เสียงเครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะช้าๆและสม่ำเสมอราวกับกำลังนับถอยหลังสู่จุดสิ้นสุดของใครบางคนแสงไฟสีขาวนวลสาดลงมาจากเพดานห้องผู้ป่วยพิเศษ ในโรงพยาบาลเอกชนที่หรูที่สุดในกรุงเทพผนังสีครีมสะอาดไร้รอยด่างบนพื้นปูพรมหนานุ่มดูแพงทุกอย่างถูกจัดวางอย่างพิถีพิถันเพื่อความสะดวกสบายแต่บรรยากาศในห้องกลับเย็นชืดและอึดอัด บนเตียงปรับระดับกลางห้องมีร่างชายชรานอนนิ่งเครื่องมือแพทย์มากมายล้อมรอบราวกับกำแพงเหล็กที่ป้องกันเขาจากโลกภายนอกสายน้ำเกลือหยดลงอย่างสม่ำเสมอเสียงเครื่องวัดชีพจรดังติดติดช้าจนน่ากลัวชายคนนั้นคือวิทยามหาเศรษฐีเจ้าของอาณาจักรธุรกิจหลากหลายตั้งแต่โรงแรมหรูรีสอร์ท ริมทะเลไปจนถึงโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับพันล้านในอดีตเขาคือผู้ชายที่คำพูดเพียงประโยคเดียวสามารถสั่นสะเทือนตลาดหุ้นได้แต่ตอนนี้ลมหายใจของเขาเบาราวกับเปลวเทียนที่พร้อมจะดับลงได้ทุกเมื่อ รอบเตียงมีผู้คนยืนอยู่เต็มไปหมดทั้งลูกหลานญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทในวงการธุรกิจทุกคนแต่งกายหรูหราแต่สีหน้ากลับตึงเครียดบางคนมีน้ำตาคลอขณะที่อีกหลายคนแอบก้มหน้าส่งข้อความในโทรศัพท์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เสียงประตูเปิดออกแพทย์ชาวต่างชาติสองคนเดินเข้ามาตาม หลังด้วยทีมแพทย์อีกหลายคนพวกเขาคือหนึ่งในยี่สิบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศที่ถูกเชิญมารักษาวิทยาแต่ทุกคนต่างพยักหน้าให้กันราวกับเข้าใจตรงกันว่าผลลัพธ์คงไม่ต่างจากเดิม หัวหน้าทีมแพทย์ยืนข้างเตียงเขามองจอแสดงค่าต่างๆของผู้ป่วยอย่างละเอียดก่อนถอนหายใจเบาๆ เราทำทุกวิถีทางแล้วอาการของคุณวิทยาเกินขอบเขตการรักษาด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเขาพูดเป็นภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำแม้จะมีสำเนียงต่างชาติ เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นรอบห้องญาติบางคนหลบไปคุยโทรศัพท์บางคนเริ่มคุยเรื่องพินัยกรรมอย่างไม่ปิดบังความสิ้นหวังและความเห็นแก่ตัวปะปนกันจนบรรยากาศหนักอึ้ง ในมุมหนึ่งของห้องมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนเงียบอยู่เธอสวมชุดพยาบาลสีขาวสะอาดผมยาวสีดำถูกรวบเป็นมวยอย่างเรียบร้อยใบหน้าสวยแต่เรียบเฉยดวงตาคมกริบของเธอมองไปยังร่างชายชราที่นอนอยู่โดยไม่ละสายตาหญิงสาวคนนั้นชื่อกัญญาพยาบาลวิชาชีพที่เพิ่งทำงานในโรงพยาบาลนี้ได้เพียงสามปีแต่เธอมีชื่อเสียงในหมู่คนไข้ว่าเป็นพยาบาลที่ใจเย็นและใส่ใจรายละเอียดมากกว่าคนอื่น ในขณะที่แพทย์ทุกคนถอนตัวและญาติญาติเริ่มยอมรับชะตากรรมกัญญากลับไม่สามารถละทิ้งความคิดในใจได้เธอจำได้ลางๆว่าเมื่อหลายปีก่อนเธอเคยเห็นวิธีรักษาแบบโบราณจากยายของเธอในหมู่บ้านซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความรู้ทางการแพทย์พื้นบ้านกับการกระตุ้นร่างกายด้วยวิธีเฉพาะแม้วิธีนั้นจะไม่ถูกยอมรับในวงการแพทย์สมัยใหม่แต่ก็เคยช่วยชีวิตผู้คนได้จริง กัญญามองรอบห้องเธอรู้ว่าถ้าทำอะไรผิดพลาดเธออาจถูกไล่ออกหรือแม้กระทั่งถูกฟ้องร้องแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยวิทยาคงไม่รอดถึงรุ่งเช้าเธอจึงตัดสินใจขอให้ทุกคนออกจากห้องอ้างว่าอยากตรวจสัญญาณชีพขั้นสุดท้ายญาติบางคนแสดงสีหน้าไม่พอใจ แต่สุดท้ายก็ยอมเพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เมื่อประตูปิดลงความเงียบก็ปกคลุมห้องเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นช้าๆบนจอมอนิเตอร์และเสียงลมหายใจเบาๆของวิทยากัญญาสูดลมหายใจลึกหยิบกล่องอุปกรณ์เล็กๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อเธอเริ่มใช้มือซ้ายจับข้อมือผู้ป่วยเพื่อวัดชีพจรอย่างละเอียด และในหัวเธอก็เริ่มวางแผนลงมือในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด กัญญาหลับตาลงชั่วครู่เพื่อรวบรวมสมาธิทุกความทรงจำเกี่ยวกับวิธีการของยายผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจนทั้งตำแหน่งของจุดฝังเข็มเส้นลมปราณและจังหวะการกดนวดที่สัมพันธ์กับการเต้นของหัวใจเธอค่อยๆเปิดกล่องอุปกรณ์หยิบเข็มขนาดเล็กที่สะอาดและผ่านการฆ่าเชื้อแล้วออกมาอย่างระมัดระวัง มือของเธอเย็นเล็กน้อยแต่มั่นคงเธอเริ่มแทงเข็มแรก ลงไปที่จุดบริเวณข้อมือซ้ายของวิทยาอย่างแม่นยำเสียงเครื่องวัดชีพจรดังติดติด ช้าลงชั่ววินาทีทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นด้วยความกังวลแต่ไม่นานเสียงนั้นก็เริ่มกลับมาเป็นจังหวะเดิมแม้จะยังอ่อนแรงแต่ก็ไม่ตกลงไปกว่านี้ เธอไม่หยุดเพียงแค่นั้นกัญญาเปลี่ยนไปปักเข็มที่จุดบนแขนและหน้าอกซึ่งยายเคยบอกว่าเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางระหว่างนั้นเธอล้วงหยิบน้ำมันสมุนไพรกลิ่นตะไคร้ผสมการบูรที่พกติดตัวเสมอหยดลงบนฝ่ามือแล้วเริ่มนวดบริเวณหน้าอกของวิทยาจังหวะการนวดสอดคล้องกับลมหายใจของเธอเองราวกับกำลังถ่ายทอดพลังบางอย่างจากตัวเธอไปสู่ร่างที่ไร้เรี่ยวแรงตรงหน้า เพียงไม่กี่นาทีเหงื่อก็ผุดบนหน้าผากของกัญญาแต่เธอก็ไม่หยุดทำต่อจนสังเกตเห็นว่าริมฝีปากซีดของวิทยาเริ่มมีสีแดงขึ้นเล็กน้อยเปลือกตาที่ปิดสนิทขยับไหวเหมือนจะพยายามลืมตา ทันใดนั้นเสียงประตูถูกเปิดออกอย่างแรงทีมแพทย์พร้อมญาติหลายคนกรูกันเข้ามาภาพที่เห็น ทำให้ทุกคนชะงักกัญญากำลังนวดหน้าอกผู้ป่วยด้วยน้ำมันสมุนไพรพร้อมกับมีเข็มเล็กปักอยู่ตามจุดต่างๆของร่างกาย คุณทำอะไรอยู่แพทย์ชาวต่างชาติคนหนึ่งร้องถามด้วยน้ำเสียงผสมความโกรธและตกใจ ก่อนที่กัญญาจะเอ่ยปากเสียงไอเบาๆก็ดังออกมาจากปากวิทยาทุกคนหันมองพร้อมกันร่างชายชราขยับเล็กน้อยเปลือกตาลืมขึ้นอย่างช้าๆแววตายังพร่าเลือนแต่มีประกายชีวิตกลับคืนมา ญาติบางคนร้องด้วยความดีใจบางคนมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อสายตาขณะที่แพทย์หลายคนยืนอึ้งราวกับไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น กัญญาก้มมองเขาดวงตาของเธอมีน้ำตาคลอเธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เพิ่งเริ่มเท่านั้นแต่มันก็เพียงพอที่จะดึงเขากลับมาจากขอบเหวแห่งความตาย และในหัวของเธอก็มีคำถามผุดขึ้นมาอย่างชัดเจนว่า เราควรช่วยเขาจริงๆหรือเปล่า แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านม่านบางของห้องพักพยาบาลเสียงนกร้องแว่วมาไกลๆกัญญานั่งอยู่ที่มุมเตียงในห้องพักเล็กๆของเธอใบหน้ายังเต็มไปด้วยความคิดที่วงเวียนไม่หยุดภาพเมื่อคืน วิทยาลืมตาขึ้นมาหลังจากที่เธอใช้วิธีของยาย ยังชัดเจนอยู่ในหัวแต่สิ่งที่ติดอยู่ในใจไม่ใช่เพียงความสำเร็จ หากเป็นความรู้สึกประหลาดลึกๆที่เธอไม่อยากยอมรับ กัญญาหยิบสร้อยคอเงินเก่าๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อมันเป็นของเพียงไม่กี่ชิ้น ที่เธอนำติดตัวมาจากบ้านเกิดสร้อยเส้นนั้นมีจี้เล็กๆเป็นรูปดอกไม้พื้นบ้านซึ่งแม่ของเธอบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันแต่สำหรับกัญญาทุกครั้งที่เห็นมันกลับทำให้เธอนึกถึงความสูญเสีย สิบห้า ปีก่อนหมู่บ้านของกัญญายังเป็นชุมชนเล็กๆกลางหุบเขาห่างไกลจากเมืองใหญ่ ถนนลูกรังและทุ่งนาเป็นภาพที่เธอคุ้นตายายของเธอเป็นหมอพื้นบ้านที่ผู้คนเคารพมีความรู้เรื่องสมุนไพรและการรักษาแบบโบราณที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเธอมักจะนั่งเฝ้าดูยารักษาคนป่วยทั้งการต้มยาสมุนไพรกลิ่นหอมขมของรากไม้และใบแห้งลอยอบอวลในอากาศ และการใช้เข็มเล็กๆจิ้มตามจุดบนร่างกายผู้ป่วยเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แต่ในปีนั้นมีคนแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งเข้ามาในหมู่บ้านนำโดยชายวัยกลางคนที่แต่งตัวหรูผิดจากชาวบ้านเขามาพร้อมผู้ติดตามและรถยนต์คันใหญ่ซึ่งตอนนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่แทบไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนในพื้นที่ห่างไกลแบบนั้นชายคนนั้น อ้างว่ามาลงทุนทำโครงการพัฒนาที่ดินในพื้นที่และมอบสิ่งตอบแทนให้ชาวบ้านแต่โครงการนั้นกลับนำความเดือดร้อนมามากมายที่ดินหลายผืนถูกยึดไปน้ำในลำห้วยปนเปื้อนและในเวลาไม่กี่เดือนโรคประหลาดก็แพร่ระบาดในหมู่บ้าน ยายของกัญญาพยายามรักษาผู้ป่วยอย่างสุดความสามารถแต่มีหญิงสาวคนหนึ่งที่กัญญาจำได้แม่นว่าเป็นเพื่อนสนิทของแม่ อาการทรุดหนักและเสียชีวิตในเวลาอันสั้น เรื่องนี้กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครอยากพูดถึงและไม่นานหลังจากนั้นครอบครัวกัญญาก็ต้องย้ายออกจากหมู่บ้านเพราะไม่สามารถทำไร่ทำสวนได้อีก กัญญาเก็บความสงสัยและความโกรธไว้ในใจตลอดมาเธอไม่เคยรู้ชื่อจริงของชายคนนั้นจนกระทั่งเมื่อคืน ตอนที่เธอมองใบหน้าซีดขาวของวิทยาเธอรู้สึกได้ถึงความคุ้นเคยอย่างประหลาดราวกับเคยเห็นแววตาแบบนั้นมาก่อน เช้าวันนี้เธอตัดสินใจเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยพิเศษ วิทยานอนอยู่บนเตียงดวงตาหลับพริ้มแต่ใบหน้าดูผ่อนคลายขึ้นกว่าเมื่อวานข้างเตียงมีเครื่องดื่มสมุนไพรที่เธอเตรียมไว้ตั้งแต่เช้ากลิ่นขิงผสมมะนาวอ่อนๆลอยขึ้นมาพร้อมไอร้อน คุณคือคนคนนั้นหรือเปล่าเธอพึมพำเบาๆราวกับถามตัวเอง ทันใดนั้นเปลือกตาของวิทยาขยับเล็กน้อยเขาลืมตาขึ้นมาช้าๆและมองตรงมาที่เธอราวกับได้ยินทุกคำที่เธอพูดแม้เสียงเขาจะยังแผ่วเบาแต่คำพูดก็ชัดพอให้เธอหัวใจเต้นแรง เรารู้จักกันใช่ไหม คำถามนั้นทำให้กัญญายืนตัวแข็งเหมือนมีแรงบางอย่างดึงเธอกลับไปสู่ความทรงจำที่เธอพยายามจะลืมมาตลอด กัญญาจ้องใบหน้าของวิทยาอย่างนิ่งงันราวกับพยายามหาคำตอบในแววตาที่พร่าเลือนของเขาหัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆแม้จะพยายามเก็บอารมณ์ให้สงบแต่ความรู้สึกที่ตีกันวุ่นในอกกลับไม่ยอมจาง คุณจำฉันได้จริงๆเหรอเสียงของเธอแผ่วเบาแต่แฝงด้วยแรงสั่นที่เจ้าตัวเองก็แทบไม่รู้ตัว วิทยากระพริบตาช้าๆราวกับกำลังใช้พลังทั้งหมดที่มีภาพมันไม่ชัดแต่ฉันจำตาของเธอได้ เขาหยุดหายใจลึกเหมือนกำลังรวบรวมแรงตาแบบนี้ที่ฉันเคยเห็นเมื่อหลายปีก่อนในหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขา คำพูดนั้นทำให้กัญญาเหมือนถูกกระชากกลับไปในอดีตทันทีภาพหมู่บ้านในเช้าวันหนึ่งปรากฏขึ้นในหัวหมอกลอยคลอรอบบ้านไม้ไผ่เสียงไก่ขันแทรกมากับเสียงน้ำในลำห้วยไหลและภาพชายแปลกหน้าสวมสูทสีเข้มยืนอยู่กลางลานดินในหมู่บ้านของเธอในมือเขามีกระดาษสัญญาและรอยยิ้มที่ตอนนั้นเธอยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร กัญญาสะบัดความคิดกลับมาเธอก้มหน้าลงเล็กน้อยคุณอาจจำผิดเธอตอบเสียงเรียบพยายามตัดบทแต่ในใจกลับรู้ดีว่าผู้ชายตรงหน้าไม่ใช่คนจำผิดง่าย ฮ่าฮ่า ก่อนที่วิทยาจะพูดอะไรต่อเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นหน้าประตูเสียงเคาะดังก๊อกก๊อก ตามด้วยการเปิดประตูโดยไม่รอคำเชิญลูกชายคนโตของวิทยาคุณก้องภพก้าวเข้ามาสีหน้าไม่พอใจอย่างชัดเจน คุณเป็นแค่พยาบาลไม่มีสิทธิ์อยู่คุยกับพ่อผมตามลำพังเขาพูดเสียงแข็งดวงตาเต็มไปด้วยความระแวง ผมไม่รู้ว่าคุณทำอะไรเมื่อคืนแต่ผมจะให้คณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ กัญญาเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยแววตาเย็นเฉียบฉันทำหน้าที่ของฉันเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ เธอตอบสั้นๆก่อนจะก้าวถอยออกจากเตียงปล่อยให้ก้องภพยืนแทนที่เธอ แต่ก่อนจะเดินออกจากห้องเธอได้ยินเสียงวิทยาเอ่ยตามหลังด้วยน้ำเสียงแผ่วราวกับกระซิบอย่าไปฉันยังมีเรื่องอยากบอก กัญญาหยุดชะงักเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะเดินต่อออกไปโดยที่หัวใจเธอเต้นแรงไม่แพ้ตอนที่ช่วยชีวิตเขาเมื่อคืนความรู้สึกปนเปทั้งความสงสัยความโกรธและบางอย่างที่เธอไม่กล้าเรียกว่าความผูกพันกำลังค่อยๆกัดกินความแน่วแน่ของเธอทีละน้อย คืนนั้นในห้องพักเล็กๆของพยาบาลเธอนอนพลิกตัวไปมาบนเตียงแทบไม่ได้หลับตาเสียงของวิทยายังวนอยู่ในหัวฉันยังมีเรื่องอยากบอกคำพูดนั้นกลายเป็นประตูที่เปิดสู่คำถามมากมาย เขารู้ความจริงอะไรเขาจำอะไรเกี่ยวกับเธอได้และที่สำคัญเขาใช่คนเดียวกับชายในความทรงจำเมื่อสิบห้าปีก่อนจริงหรือไม่ และถ้าคำตอบคือใช่เธอควรช่วยให้เขามีชีวิตต่อไปหรือปล่อยให้เขาจากไปพร้อมความลับทั้งหมด คืนนั้นอากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมพัดใบไม้สั่นไหวจากนอกหน้าต่างกัญญานั่งอยู่ที่โต๊ะไม้เล็กๆในห้องพักแสงไฟสีส้มจากโคมเพียงดวงเดียวส่องลงบนสมุดบันทึกเก่าๆที่เธอวางอยู่ตรงหน้าปกสมุดมีรอยขาดตรงมุมและคราบซีดจากกาลเวลานี่คือบันทึกของยายผู้หญิงที่เป็นทั้งครูและแรงบันดาลใจในชีวิตของเธอ มือของกัญญาลูบปกสมุดเบาๆก่อนจะเปิดหน้าแรกกลิ่นกระดาษเก่าแต่จมูกทำให้เธอเหมือนกลับไปอยู่ในบ้านไม้เล็กๆกลางหมู่บ้านบนภูเขาเสียงของยายดังขึ้นในความทรงจำจำไว้นะกัญญาการรักษาไม่ใช่แค่ยากับเข็มแต่มันคือหัวใจของคนรักษาที่ต้องเชื่อว่าคนไข้จะรอด เธอพลิกหน้าถัดไปสายตาหยุดอยู่ที่ข้อความซึ่งยายเขียนด้วยลายมือหวัดๆเกี่ยวกับการกระตุ้นเส้นลมปราณหัวใจและสมุนไพรแก้ลมในอกซึ่งเป็นเทคนิคที่เธอใช้ช่วยวิทยาเมื่อคืนแต่สิ่งที่สะดุดใจมากกว่านั้นคือบรรทัดล่างสุดเป็นการจดชื่อบุคคลและวันที่วิทยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า หัวใจของกัญญาเต้นแรงทันทีเหมือนมีใครมาบีบมันเธอไม่เคยสังเกตชื่อที่ซ่อนอยู่ในบันทึกนี้มาก่อนหรือบางทีเธออาจเคยเห็นแล้วแต่เลือกจะไม่จำแต่ตอนนี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆอีกแล้วชื่อและปีนั้นตรงกับช่วงเวลาที่ชายแปลกหน้ามาเยือนหมู่บ้านและไม่นานโรคประหลาดก็ฆ่าชีวิตเพื่อนสนิทของแม่เธอ กัญญานั่งนิ่งอยู่ครู่ใหญ่สายตาเหม่อไปยังความมืดนอกหน้าต่างความรู้สึกโกรธเก่าๆที่เธอฝังไว้ลึกในใจค่อยๆไหลกลับขึ้นมาแต่ก็ปะปนกับภาพที่เธอเห็นเมื่อคืนภาพชายชราที่หายใจรวยรินและเกือบดับไปต่อหน้าต่อตาเธอ เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้นอย่างกระทันหันกัญญาสะดุ้งก่อนจะหยิบขึ้นมาดูเบอร์ที่โชว์เป็นเบอร์ภายในโรงพยาบาล แผนก ไอ ซี ยู เธอกดรับทันที คุณกัญญาใช่ไหมคะคนไข้คุณวิทยาอาการแปลกๆค่าเครื่องวัดหัวใจขึ้นลงผิดปกติขอให้รีบมาด่วน เธอไม่รอให้ปลายสายพูดจบรีบคว้าเสื้อคลุมและวิ่งออกจากห้องพักเสียงรองเท้ากระทบพื้นกระเบื้องก้องไปตามทางเดินยาวแสงไฟสลัวของโถงทางเดินตอนกลางคืนทำให้ทุกอย่างดูยาวและว่างเปล่ากว่าปกติ เมื่อถึงหน้าห้องผู้ป่วยพิเศษเธอเห็นประตูเปิดแง้มอยู่และแสงไฟในห้องส่องลอดออกมาเธอผลักประตูเข้าไปอย่างรวดเร็วภาพแรกที่เห็นคือพยาบาลเวรสองคนยืนตัวแข็งอยู่มุมห้อง และที่ข้างเตียงวิทยามีชายแปลกหน้าสวมหมวกปีกกว้างและหน้ากากอนามัยยืนก้มตัวลงเหมือนกำลังจะถอดเครื่องช่วยหายใจออก หยุดเดี๋ยวนี้กัญญาตะโกนเสียงดัง ชายคนนั้นหันขวับมามองแววตาแข็งกร้าววาบขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะผลักพยาบาลคนหนึ่งล้มลงแล้ววิ่งพรวดออกไปทางโถงทางเดิน กัญญารีบตรงเข้าไปเช็คสัญญาณชีพของวิทยามือเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตายังคงมั่นคงเขายังหายใจอยู่แต่จังหวะหัวใจตกลงต่ำผิดปกติอีกครั้งเธอหยิบเข็มฝังออกมาโดยสัญชาตญาณและเริ่มทำซ้ำเทคนิคเมื่อคืนทันที เวลาผ่านไปเพียงสองนาทีเสียงหัวใจบนจอมอนิเตอร์ก็ค่อยๆกลับมาสม่ำเสมอวิทยาขยับริมฝีปากช้าๆเหมือนอยากพูดอะไรแต่มีเพียงเสียงแผ่วที่ฟังแทบไม่ออก กัญญาก้มลงใกล้ๆเพื่อฟังและสิ่งที่เธอได้ยิน ทำให้เลือดในกายเย็นวาบ มันยังไม่จบ ลมกลางคืนพัดแรงขึ้นจนผ้าม่านข้างหน้าต่างไหวช้าๆเสียงฝีเท้าของชายลึกลับที่วิ่งหนีเมื่อครู่ยังดังก้องอยู่ในหัวของกัญญาเธอยืนมองวิทยาที่นอนนิ่งพร้อมท่อช่วยหายใจดวงตาของเขาปิดสนิทเหมือนหมดแรงหลังจากพยายามพูดประโยคสั้นๆนั้น กัญญาสูดลมหายใจลึกตั้งสติแล้ว หันไปถามพยาบาลเวรที่ยังยืนตัวสั่นอยู่มุมห้องเมื่อกี้พวกเธอเห็นหน้ามันชัดไหม พยาบาลคนหนึ่งส่ายหัวเร็วไม่เข้ามันใส่หมวกปีกกว้างกับหน้ากากเราเห็นแค่ตาเหมือนคนเอเชียผิวคล้ำกัญญาพยักหน้าเธอรู้ดีว่าถ้าคนคนนี้กล้าบุกเข้ามาในห้องผู้ป่วยพิเศษได้แปลว่าเขารู้ทุกซอกทุกมุมของโรงพยาบาลและอาจมีคนภายในช่วยเหลือ เธอเดินออกไปที่โถงทางเดินปล่อยให้หัวใจนำทางขณะเดียวกันในหัวก็ไล่เรียงความจริงทีละชั้นชายลึกลับชื่อวิทยาในบันทึกของยาย เหตุการณ์ที่หมู่บ้านเมื่อสิบห้าปีก่อนทุกอย่างเหมือนใยแมงมุมที่เริ่มถักรัดเธอแน่นขึ้นทุกนาที เสียงโทรศัพท์ภายในดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้จากฝ่ายรักษาความปลอดภัย คุณกัญญาเราเจอกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพชายต้องสงสัยได้ตอนนี้เขาออกจากอาคารไปแล้ว และขึ้นรถตู้สีดำส่งภาพให้ฉันทันทีกัญญาตอบก่อนจะรีบไปที่ห้องควบคุมกล้อง ภาพจากจอมอนิเตอร์เก่าปรากฏขึ้นเสียงซ่าเบาๆจากลำโพงดังเป็นจังหวะภาพในกล้องจับช่วงที่ชายคนนั้นวิ่งผ่านโถงด้านหลังและออกไปยังประตูทางออกฉุกเฉินแม้จะเห็นไม่ชัดแต่กัญญาก็สังเกตบางอย่างสร้อยข้อมือเงินเส้นเล็กที่ชายคนนั้นใส่มันแกว่งไปมาตามจังหวะวิ่งและลวดลายบนสร้อยคือสัญลักษณ์ที่เธอจำได้แม่นเป็นลายเดียวกับตราสัญลักษณ์โบราณที่ยายเธอเคยใช้ประทับบนสมุดบันทึก หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้งความเย็นแล่นไปทั่วสันหลังถ้าความคิดเธอถูกต้องชายคนนั้นไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่เป็นคนที่เกี่ยวพันกับอดีตของเธอและวิทยาโดยตรง ใครก็ได้หาประวัติรถตู้คันนั้นให้ฉันเธอสั่งเสียงเด็ดขาดก่อนจะหยิบโทรศัพท์ส่วนตัวขึ้นมาโทรหาหญิงชราที่เธอเรียกว่าแม่เลี้ยงเพื่อนเก่าของยาย เสียงปลายสายสั่นเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำถามของกัญญากัญญาเธอไปเจอสัญลักษณ์นั้นที่ไหน บนข้อมือของคนที่พยายามฆ่าวิทยาเมื่อคืนกัญญาตอบตรง ฮ่าฮ่า ปลายสายเงียบไปพักหนึ่งก่อนพูดเบาๆถ้าอย่างนั้นมันถึงเวลาที่เธอจะต้องรู้ทุกอย่างแล้ว เสียงแม่เลี้ยงถอนหายใจยาวลอดมาตามสายราวกับกำลังรวบรวมความกล้าก่อนจะเปิดประตูสู่อดีตที่ปิดตายมานานสิบห้าปีก่อน ตอนเธอยังเป็นเด็กเล็กหมู่บ้านเรามีเหตุการณ์โรคประหลาดคนล้มป่วยตายทีละคนไม่มีหมอคนไหนช่วยได้จนกระทั่งผู้ชายคนหนึ่งมาที่หมู่บ้านเขาอ้างว่ามาจากเมืองใหญ่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและการแพทย์ลับ กัญญานิ่งฟังเสียงลมกลางคืนที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างเหมือนจะดังขึ้น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสัญลักษณ์นั้น สัญลักษณ์บนสร้อยข้อมือของมันเป็นเครื่องหมายของสำนักเวชสุริยันสำนักลับที่เชื่อว่าการรักษาต้องแลกด้วยบางสิ่งบางครั้งก็เป็นชีวิตของคนอื่น น้ำเสียงแม่เลี้ยงเต็มไปด้วยความขมขื่นยายเธอเคยเป็นหนึ่งในศิษย์ของสำนักนี้แต่เธอเลือกออกมาเพราะไม่ยอมทำตามวิธีที่ต้องสังเวชคนหนึ่งเพื่อรักษาอีกคน หัวใจของกัญญาเต้นแรงเธอนึกถึงวิธีที่ช่วยวิทยาเมื่อคืนการกดจุดและสมุนไพรพิเศษ มันคือสิ่งที่เธอเรียนจากยาย แล้วถ้าวิธีนั้นมีราคาที่เธอยังไม่รู้ล่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นคือใครกัญญาถามเสียงเรียบแต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แม่เลี้ยงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบอย่างช้าๆมันชื่อคมวิทย์น้องชายแท้ๆของวิทยา กัญญาชะงักรู้สึกเหมือนถูกกระแทกด้วยความจริงที่ไม่คาดคิดน้องชายแท้ๆของคนป่วยกำลังพยายามฆ่าเขาแต่ทำไม ก่อนที่เธอจะถามต่อเสียงวิทยาจากในห้องผู้ป่วยก็ดังขึ้นผ่านลำโพงประกาศของห้องควบคุม กัญญาอย่าไว้ใจใครแม้แต่ฉัน เสียงนั้นแผ่วและขาดห้วงแต่ชัดเจนพอจะทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ กัญญาหันไปมองกระจกที่สะท้อนภาพโถงทางเดินเธอเห็นเงาร่างสูงยืนอยู่ปลายทางกำลังมองมาทางเธอโดยไม่ขยับเขยื้อน เงานั้นขยับเพียงเล็กน้อยราวกับจะก้าวเข้ามาแต่เมื่อกัญญากระพริบตาเงาก็หายไปเหลือเพียงโถงทางเดินที่ว่างเปล่าและเสียงเครื่องปรับอากาศดังหึงอยู่ในความเงียบ เธอรีบวิ่งกลับไปที่ห้องผู้ป่วยพิเศษประตูห้องเปิดอ้าเล็กน้อยไฟในห้องสลัวลงอย่างผิดปกติวิทยานอนอยู่บนเตียงดวงตาปิดแต่ริมฝีปากยังขยับช้าๆเหมือนกำลังฝันร้าย คุณวิทยากัญญาเข้าไปใกล้ตรวจดูสัญญาณชีพทุกอย่างยังปกติแต่มีร่องรอยบนข้อมือเหมือนถูกกดด้วยนิ้วแรงๆเป็นรอยแดงสองจุด เธอหันไปทางมุมห้องเห็นกระดาษโน้ตแผ่นเล็กตกอยู่พอหยิบขึ้นมาอ่านข้อความเขียนด้วยลายมือรีบร้อน เลือดของเขาคือกุญแจ หัวใจเธอเต้นแรงจังหวะนั้นเองไฟในห้องก็กระพริบวูบก่อนจะดับลงเหลือเพียงความมืดสนิทพร้อมเสียงฝีเท้าเร่งร้อนจากโถงทางเดินด้านนอก กัญญาคว้าไฟฉายฉุกเฉินจากผนังรีบวิ่งออกไปเสียงฝีเท้าดังขึ้นเรื่อยๆนำเธอไปสู่บันไดหนีไฟที่นั่นเธอเห็นชายคนหนึ่งกำลังลากถุงผ้าใบสีดำขนาดใหญ่ลงบันไดอย่างลนลาน เธอส่องไฟฉายไปทันทีแสงจับที่ใบหน้าครึ่งหนึ่งของชายคนนั้นและแม้จะเห็นเพียงครึ่งหน้ากัญญาก็จำได้ตาคมกริบแบบนี้เธอเคยเห็นในภาพถ่ายเก่าคมวิทย์ เขาชะงักเมื่อแสงไฟสาดถึงอย่าเข้ามากัญญาเธอไม่เข้าใจเสียงเขาเต็มไปด้วยความกดดัน คุณกำลังทำอะไรกับพี่ชายตัวเองเธอถามเสียงแข็งก้าวลงบันไดทีละขั้น คมวิทย์หัวเราะเย็นๆช่วยเขาด้วยวิธีที่เธอไม่มีวันกล้าทำก่อนเธอจะถามต่อเขาก็หันหลังวิ่งลงบันไดพร้อมลากถุงผ้าใบนั้นไปเสียงกระแทกดังโครมโครมขณะที่เขาหายลับลงสู่ชั้นใต้ดินของโรงพยาบาล กัญญารู้ทันทีว่าในถุงนั้นมีบางอย่างสำคัญ และอาจเป็นคำตอบของทุกอย่างที่เกิดขึ้น บันไดเหล็กเก่าดังก้องทุกครั้งที่กัญญาวิ่งลงเสียงลมหายใจของเธอประสานกับเสียงถุงผ้าใบที่คมวิทย์ลากไปข้างหน้ากลิ่นอับชื้นของชั้นใต้ดินเริ่มชัดขึ้นทุกย่างก้าว เมื่อถึงพื้นล่างสุดไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบเป็นระยะส่องให้เห็นทางเดินแคบยาวผนังมีรอยคราบน้ำเก่าๆและป้ายเตือนเขตหวงห้ามเป็นภาษาแดงสดติดไว้หลายจุด เธอเห็นเงาของคมวิทย์เลี้ยวเข้าไปในห้องโลหะบานหนึ่งกัญญารีบตามไปทันทีประตูนั้นเปิดแง้มอยู่เธอแอบชะโงกมองภายในเป็นห้องเก็บของเย็นอุณหภูมิในห้องทำให้ลมหายใจกลายเป็นไอ คมวิทย์วางถุงผ้าใบลงบนโต๊ะเหล็กก่อนจะรูดซิปช้าๆเผยให้เห็นขวดแก้วหลายใบบรรจุของเหลวสีแดงเข้มเลือด เลือดของวิทยากัญญาพึมพำกับตัวเอง คมวิทย์หันมามองตาเธอเธอไม่รู้หรอกว่ามันมีค่าแค่ไหนเลือดพี่ชายฉันมีแอนติบอดีที่สามารถรักษาโรคที่ไม่มีทางรักษาได้โรคเดียวกับที่เคยฆ่าคนในหมู่บ้านเธอ กัญญาอึ้งไปชั่วขณะความทรงจำเก่าๆหวนกลับมาเสียงร้องไห้ของผู้คนศพที่ถูกหามออกจากบ้านทีละศพและยายของเธอที่พยายามรักษาแต่ไม่สำเร็จ แล้วทำไมคุณต้องทำแบบนี้เธอถามเสียงสั่นถ้ามันช่วยคนได้ทำไมไม่บอกความจริงกับทุกคน คมวิทย์กำหมัดแน่นเพราะการสกัดแอนติบอดีจากเลือดเขาต้องแลกด้วยการทำลายร่างกายเขาทีละน้อยถ้าพวกหมอรู้พวกมันจะใช้วิทยาเป็นเพียงเครื่องมือไม่ใช่คน คำพูดนั้นทำให้กัญญาเงียบเธอรู้ดีว่ามีความจริงปนอยู่แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่คมวิทย์ทำก็เสี่ยงจะฆ่าวิทยาเร็วกว่าที่ควร เธอเลือกสิคมวิทย์ก้าวเข้าใกล้วางขวดเลือดใบหนึ่งในมือเธอจะปกป้องเขาหรือจะช่วยโลก เสียงเครื่องทำความเย็นในห้องดังต่อเนื่องความเงียบถามเข้าใส่กัญญาขวดแก้วในมือเธอเย็นเยียบจนชาไปถึงกระดูก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเดินด้านนอกพร้อมไฟฉายส่องเข้ามา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลกำลังมา คมวิทย์มองเธอครั้งสุดท้ายก่อนจะคว้าถุงผ้าใบอีกใบแล้วเปิดประตูเล็กด้านหลังหนีไปทิ้งกัญญายืนอยู่ท่ามกลางเลือดของวิทยาและความจริงที่เธอไม่พร้อมจะรับ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆแสงไฟฉายวูบวาบสะท้อนกับขวดเลือดในมือกัญญาเหมือนเปลวไฟในความมืดหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก มีใครอยู่ในนั้นไหมเสียงเจ้าหน้าที่ดังลอดเข้ามาพร้อมเสียงกระแทกประตูเหล็ก กัญญาหันมองรอบห้องด้วยความตื่นตระหนกสายตาสะดุดกับตู้เก็บของด้านข้าง เธอรีบวางขวดเลือดทั้งหมดกลับเข้าไปในถุงผ้าใบยกไปซ่อนในตู้แล้วปิดเงียบสนิท ประตูเหล็กเปิดออกสองเจ้าหน้าที่ส่องไฟฉายกวาดไปรอบห้องคุณพยาบาลมาทำอะไรที่นี่คนหนึ่งถามน้ำเสียงไม่ไว้ใจ กัญญาพยายามควบคุมสีหน้ามีคนแจ้งว่ามีเสียงผิดปกติฉันเลยลงมาดูค่ะ อีกคนขมวดคิ้วที่นี่เป็นเขตห่วงห้ามสำหรับเจ้าหน้าที่ทั่วไปคุณไม่ควรอยู่คนเดียว ขอโทษค่ะเธอก้มศีรษะเล็กน้อยแล้วเดินออกจากห้องพยายามไม่หันไปมองตู้ที่ซ่อนถุงเลือดไว้แต่ทุกก้าวที่เดินออกมาเธอกลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่จากในความมืด เมื่อขึ้นมาถึงชั้นผู้ป่วยพิเศษเธอพบว่าวิทยาฟื้นแล้วกำลังนั่งพิงเตียงสีหน้าอ่อนแรงแต่สายตายังคมกัญญาเมื่อคืนเธอลงไปที่ไหน เสียงเขาทำให้เธอหยุดกระทันหันเหมือนถูกแทงกลางใจฉันแค่ได้ยินเสียงผิดปกติ วิทยามองลึกเข้าไปในดวงตาเธอเขาพบเธอแล้วใช่ไหมคมวิทย์ กัญญาเงียบไม่ตอบแต่ความเงียบของเธอกลับเป็นคำยืนยันชัดเจน วิทยาถอนหายใจถ้าเขาให้เธอเลือกระหว่างช่วยฉันกับช่วยโลกฟังฉันนะกัญญาอย่าเลือกฉัน คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในหัวใจเธอแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเสียงข้อความแจ้งเตือน จากโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเบอร์ที่ส่งมาคือหมายเลขไม่แสดงชื่อ ข้อความมีเพียงประโยคเดียว คืนนี้ตึกเก็บเวชภัณฑ์เก่าถ้าอยากรู้ความจริงทั้งหมด หัวใจของกัญญาเต้นแรงขึ้นอีกครั้งเพราะนั่นคืออาคารที่ไม่มีใครใช้มานานหลายปีและอยู่สุดเขตโรงพยาบาล กลางดึกเสียงฝนโปรยลงมาจนพื้นโรงพยาบาลชื้นเย็นกัญญาสวมเสื้อกันฝนสีดำก้าวย่องไปตามทางเดินด้านหลังที่แทบไม่มีใครใช้แสงไฟสลัวจากเสาไฟเก่าๆทำให้เงาของเธอยาวเหยียดบนพื้นเปียก ตึกเก็บเวชภัณฑ์เก่าตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าหน้าต่างบางบานแตกกระจกไปแล้ว และเถาวัลย์เลื้อยพันจนแทบกลืนผนังเสียงประตูเหล็กขึ้นสนิมส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อเธอค่อยๆดันเข้าไป ภายในเต็มไปด้วยกลิ่นอับของกระดาษและยาที่หมดอายุชั้นวางของเรียงรายเป็นแถวคล้ายเขาวงกตทุกย่างก้าวมีเสียงน้ำหยดจากเพดานเป็นจังหวะ ในความมืดเธอเห็นแสงไฟเล็กๆลอดออกมาจากห้องหนึ่งกัญญาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้และหยุดเมื่อได้ยินเสียงสนทนาที่แผ่วเบา ปริมาณเลือดชุดนี้เพียงพอจะเริ่มการทดลองขั้นสุดท้ายเสียงคมวิทย์ดังขึ้นชัดเจน อีกเสียงหนึ่งแหบพร่าแต่ถ้าผู้บริจาคตายก่อนล่ะ เรามีตัวแทนสำรองคมวิทย์ตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา หัวใจกัญญาเต้นแรงหมายความว่าพวกเขาไม่คิดจะหยุดแม้วิทยาจะไม่รอดเธอกำลังจะก้าวถอยเพื่อหาทางออกแต่พื้นไม้เก่าใต้เท้ากลับส่งเสียงลั่นดังกรอบแกรบ เสียงสนทนาหยุดลงทันทีแสงไฟส่องวาบมาที่ทางเดินตรงเธอใครอยู่ตรงนั้นเสียงตะโกนดังลั่น กัญญาหมุนตัววิ่งสุดแรงเสียงฝีเท้าหลายคู่ไล่ตามมาในความมืดเธอพุ่งทะลุประตูหลังตึกออกสู่ลานกว้างกลิ่นฝนผสมกลิ่นดินตลับอวน ในจังหวะที่เธอคิดว่าจะหนีพ้นแขนก็ถูกกระชากอย่างแรงจากด้านข้างเธอถูกดึงเข้าไปในเงามืดของกำแพงลมหายใจร้อนผ่ากระซิบที่หู เธอไม่ควรมาเห็นสิ่งนี้กัญญา เป็นเสียงคมวิทย์แต่ครั้งนี้น้ำเสียงต่างออกไปไม่ใช่โกรธหรือเย็นชาหากเต็มไปด้วยความกดดันและสิ้นหวัง ก่อนที่เธอจะตอบเขาก็ยื่นแฟ้มหนาๆให้ถ้าอยากช่วยเขาจริงๆเก็บนี่ไว้แล้วไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะสายเกินไป ฝนตกหนักขึ้นจนทุกอย่างพร่ามัวกัญญากำแฟ้มแน่นแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม และความกลัวว่าความจริงที่อยู่ในมืออาจเปลี่ยนทุกอย่างตลอดกาล ฝนยังคงกระหน่ำลงมาเสียงหยดน้ำกระทบแฟ้มในมือกัญญาจนกระดาษชื้นเธอรีบวิ่งกลับไปยังห้องพักเล็กๆที่ชั้นใต้ดินของตึกพยาบาลปิดประตูล็อกแน่นก่อนจะค่อยๆเปิดแฟ้มออก ข้างในมีเอกสารหลายชุดบางแผ่นเป็นรายงานทางการแพทย์บางแผ่นเป็นภาพถ่ายเก่าภาพหนึ่ง ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นรูปหมู่เด็กๆในหมู่บ้านของเธอเมื่อสิบปีก่อนและท่ามกลางเด็กเหล่านั้นมีวิทยายืนอยู่ทั้งที่ตอนนั้นเธอจำได้ว่าเขาไม่ใช่คนในหมู่บ้าน หน้าถัดมาเป็นรายงานการทดลองลายเซ็นแพทย์ผู้รับผิดชอบคือชื่อที่เธอคุ้นเคย หมออนันต์อดีตแพทย์ใหญ่ที่หายตัวไปหลังเหตุการณ์โรคระบาดในหมู่บ้าน ในรายงานระบุชัดว่า ผู้ป่วยราย วี ศูนย์ หนึ่ง มีภูมิต้านทานพิเศษจากการดัดแปลงพันธุกรรมในวัยเด็กการเก็บตัวอย่างเลือดอย่างต่อเนื่องสามารถพัฒนาวัคซีนได้แต่มีความเสี่ยงสูงต่อชีวิตผู้ป่วย กัญญาเริ่มสั่นไปทั้งตัวภาพเหตุการณ์เก่าๆผุดขึ้นคืนที่เจ้าหน้าที่ลึกลับมานำตัวเด็กหลายคนไปจากหมู่บ้านหนึ่งในนั้นคือเธอแต่เธอกลับถูกยายซ่อนจนรอด เธอพลิกหน้าสุดท้ายของแฟ้มและนั่นทำให้ลมหายใจเธอขาดห้วงเป็นเอกสารรายชื่อ ตัวแทนสำรองที่ใช้แทนวิทยาหากเขาเสียชีวิตรายชื่อนั้นมีไม่กี่ชื่อและหนึ่งในนั้นคือ กัญญา มือเธอสั่นอย่างควบคุมไม่ได้เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นเสียงอื้ออึงในหูความจริงถาโถมเข้ามาจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเธอสั่นมีข้อความใหม่ขึ้นมา ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าเธอมีแฟ้มออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากตาย ข้อความไม่มีชื่อผู้ส่งแต่เธอรู้ทันทีว่ามันอาจจะเป็นคนเดียวกับที่ส่งข้อความนัดเธอมาที่ตึกเวชภัณฑ์เก่า หรือไม่ก็เป็นกับดัก เธอต้องตัดสินใจทันทีว่าจะหนีไปพร้อมแฟ้มนี้หรือกลับไปหาวิทยาเพื่อบอกความจริงทั้งหมดก่อนที่เขาจะถูกเก็บ กัญญากำแฟ้มแน่นจนเล็บจิกกระดาษลมหายใจทีรัวเธอรู้ว่า หากเสียเวลาแม้เพียงวินาทีเดียวคนของคมวิทย์อาจบุกเข้ามา เธอสอดแฟ้มลงในกระเป๋าสะพายแล้วปิดไฟห้องเดินย่องออกไปทางประตูด้านหลังของตึกพยาบาลเสียงฝนสาดกระหน่ำใส่ร่างจนเสื้อเปียกชุ่มแต่หัวใจเธอกลับเต้นแรงยิ่งกว่าความหนาว ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเดินด้านซ้ายพร้อมแสงไฟฉายสว่างวาบเธอรีบหมุนตัวหลบเข้าไปในช่องแคบระหว่างผนังสองด้านกลั้นหายใจให้เงียบที่สุด ไฟฉายกวาดผ่านไปช้าๆราวกับกำลังค้นหาบางสิ่งเสียงหนึ่งดังขึ้นเธออยู่แถวนี้หาให้ทั่วอย่าให้หลุด กัญญาใช้จังหวะที่เงียบลงพุ่งตัวออกจากช่องแคบวิ่งไปยังบันไดหนีไฟด้านข้าง เธอวิ่งขึ้นไปจนถึงชั้นเจ็ดชั้นผู้ป่วยพิเศษที่วิทยานอนอยู่ เมื่อเปิดประตูออกมา เธอเห็นวิทยานั่งอยู่บนเตียงแต่สายตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจกัญญาเธอไปเอาอะไรมานะ ไม่มีเวลาแล้วเธอหอบหายใจพวกเขาจะฆ่าคุณและอาจฆ่าฉันด้วย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆเธอหยิบแฟ้มออกมาเปิดให้เขาดูวิทยามองเพียงไม่กี่วินาทีก่อนสีหน้าจะแข็งค้างนี่มันหลักฐานทั้งหมด ประตูห้องถูกกระแทกแรงจนแทบหลุดจากบานเสียงชายคนหนึ่งตะโกนจากด้านนอก ส่งแฟ้มออกมาแล้วเราจะปล่อยให้พวกเธอมีชีวิต วิทยามองกัญญาสายตาจริงจังฟังฉันนะกัญญาถ้าพวกเขาได้แฟ้มนี้โลกจะไม่มีวันปลอดภัยแต่ถ้าเธอเก็บมันไว้เธออาจต้องแลกด้วยชีวิต กัญญากำลังจะตอบแต่ประตูถูกถีบเปิดออกเสียงปืนถูกขึ้นลำพร้อมแสงไฟฉายจี้มาที่พวกเขา เสียงดังปังประตูเปิดออกพร้อมแรงลมเย็นจากทางเดินสองชายชุดดำพุ่งเข้ามาปืนเล็งตรงมาที่กัญญากับวิทยา อย่าขยับหนึ่งในนั้นตะโกนน้ำเสียงแข็งกร้าว กัญญาก้าวถอยจนแผ่นหลังชนผนังส่วนวิทยานั่งนิ่งบนเตียงแต่สายตาจับจ้องไปที่ข้อมือชายชุดดำเหมือนกำลังรอจังหวะบางอย่าง เอาแฟ้มมาอีกคนพูดพลางขยับเข้ามาใกล้ กัญญาหลับตาเพียงเสี้ยววินาทีก่อนตัดสินใจเธอขว้างแฟ้มออกไปทางหน้าต่างด้านข้างมันกระแทกกระจกแตกเป็นเสียงเสียงฝนกับลมทะลักเข้ามาทันที ชายชุดดำสองคนหันไปตามสัญชาตญาณและนั่นคือจังหวะที่วิทยากระชากเสาน้ำเกลือฟาดเต็มแรงใส่ข้อมือคนที่ถือปืนเสียงปืนลั่นปังกระสุนเฉียดผนัง กัญญาใช้โอกาสนั้นคว้าข้อมือวิทยาแล้วดึงลงจากเตียงทั้งคู่พุ่งไปทางหน้าต่างที่แตกเปิดออกลมฝนกระแทกหน้าอย่างแรงพวกเขาปีนลงตามท่อเหล็กด้านนอกตึก เสียงตะโกนจากข้างในดังไล่หลังมาจับพวกมันให้ได้ เมื่อเท้าสัมผัสพื้นชั้นล่างกัญญารีบเก็บแฟ้มที่ตกลงมาใกล้แอ่งน้ำก่อน จะพาวิทยาวิ่งฝ่าฝนไปยังลานจอดรถแต่ทันทีที่พวกเขาคิดว่าจะถึงรถเสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นตรงหน้ารถตู้สีดำค่อยๆขับมาปิดทางออก ประตูเลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นใบหน้าที่กัญญาไม่คิดว่าจะเห็นในสถานการณ์นี้หมออนันต์ เขายิ้มจางๆขึ้นมาเถอะถ้าอยากมีชีวิตอยู่ วิทยามองกัญญาเหมือนกำลังถามว่าจะเชื่อคนคนนี้หรือไม่ฝนยังคงเทกระหน่ำเสียงฝีเท้าคนไล่ตามใกล้เข้ามา